ยุทธภพใต้ล่า ตัดสินแพ้ชนะวัดที่ความเร็ว
เอาวะ นะครับรถมอเตอร์ไซค์ เหมือนคนหิวข้าวอ่ะตัวเฮี้ยเนี่ย
ตอนแก๊งขวานซิ่งเปิดตัวมันมี intro ไหม
ไอ้นี่เสียงคนเจาะอะไรปะ
ไม่
เฮียมันเจาะเฮียอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างบ้านกูเนี่ย ร้านน้องกูอะ
ไอ้ร้านนั้นมันร้านเหล้าอ่ะ
ร้านน้องกูแม่งเสียงดังอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยที่เล็กๆมึงก็เสียงดัง เหี้ยเจาะใหญ่เลยเนี่ยเจาะไม่พักเลย
เอาอีกแล้ว
แม่งเอ้ยกูเล่นขวานก็ไม่ต้องมาเจาะตามกูก็ได้ ไอ้หนุ่ม อยากเห็นผมเล่นคลาส3ใช่ไหมครับผมมาเล่นให้ดูแล้วนะ พอใจพวกคุณไหม แล้วก็บอกเลยว่าของนี้ไม่ใช่ของผมเป็นของแชง888ขอบคุณครับ นะฮะถ้าอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ไปหาบูมนะครับบูมมันซื้อหมดเลยครับ นะฮะ ซื้อหุ้นกับคุณอรุวิทย์นั่นนะไปละเจอกัน